วันนี้เราก็จะมากินสุกี้จินดานะคะ กินที่ร้านเลยอยากลองมากเห็นรีวิวต่างๆเขา เข้ามาในร้านนะคะ ก็จะมีบาร์ให้นั่งแล้วก็จะมีอาหารเนี่ยก็คือเป็นสายพาน ส่วนอันนี้จะเป็นโซนน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มของทางร้านก็คือคิดถ้วยละ30 บาทเติมไม่อั้นนะคะ จะมีสูตรของทางร้านแล้วก็สูตรตักเอง วันนี้เราก็จะเลือกสูตรตักผสมเองนะคะ เราก็จะใส่พริกสดไปแล้วก็จะใส่ผักชีเข้าไปนิดนึงแล้วเราก็จะใส่พริกหม่าล่านะคะผงพริกก็บอกเลยว่ามันเผ็ดมาก เราเป็นคนชอบกินงาก็จะใส่งาไปหน่อยแล้วเราก็จะเติมตัวไอ้น้ำมันหม่าล่าเข้าไปด้วย เขาบอกว่าเผ็ดมากนะคะ ก็เลยอ่ะเติมหน่อยเดียวพอ คือผสมจริงๆอ่ะครั้งเนี้ยคือผสมครั้งแรกนะผสมมั่วๆเลย แต่ปรากฏว่านางอร่อยมากแล้วก็เผ็ดร้อนดีชอบน้ำเราจะเป็นเอาเป็นน้ำซุปต้มยำกุ้ง เลือกวันนี้ก็จะพยายามเลือกกินที่เป็นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะคะ ในช่วงคุมอาหารนะคะ แต่ก็แอบมีเท้าไก่นิดนึงนะคะ คือมันเข้ากันมากอะ ทุกอย่างก็คือร้อน แต่เราก็จะพยายามกินแบบมีสติก็คือเอามาทีละ2ไม้ก่อน แล้วก็เอามาต้ม แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ปิดไฟหม้อไว้นะคะ คือกลัวใส่เยอะไปแล้วก็กินไม่หมด แต่น้ำจิ้มคือว่าเด็ดมาก คือชอบสูตรที่ผสมเอง ที่นี่ก็คือราคาก็คือน้ำซุป40 บาท ค่าน้ำจิ้มบอกไปตอนต้นแล้ว30 แล้วที่เหลือก็จะคิดราคาพวกตามไม้ตามสีนะคะ เริ่มต้นที่5 บาท อันนี้ก็คือเส้นมันที่เป็นตัวเอกของร้านเลยที่แบบมันหนึบๆแล้วอร่อย ส่วนอีที่ถืออยู่อ่ะ เราเห็นซองมันแปลกดีใช่ปะแล้วมันก็มีรูปหน้าสิงโต ก็ลุ้นว่าเฮ้ยมันคืออะไรก็ด้วยความอยากลองนะคะ แต่ว่าตัดออกมาก็คือ นางก็เป็นไส้กรอกแบบสีคล้ายๆไส้กรอกนมอ่ะ ก็ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยดีนะ แต่ทุกอย่างคือเราว่ามาต่อไม้ต่อชิ้นก็คือเยอะอยู่นะ ค่อนข้างคุ้มอ่ะ แต่คือก็คือร้อนทุกอย่าง เผ็ดร้อน เผ็ดร้อนมาก กินสักทีสิปะโถ เป็นไงล่ะ ร้อน แล้วก็จบที่เส้นจุ่มน้ำจิ้มไปเยิ้มๆเลย ปิดท้าย สูตรคืออร่อยมาก มื้อนี้หมดไปที่199 บาท